แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือข่าวเด่นลำดับที่ เก้า ของ ที ไอ ที วี ประจำปีนี้ค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการสื่อสารมวลชนไทย ซึ่งสถานีโทรทัศน์จะถูกปิดติดตามใน Big Story ค่ะ
ไม่มีค่ะ ตั้งแต่วันที่วันที่เจ็ดนะคะ แต่วันที่เจ็ดใช่ค่ะ เมื่อมีการยกเลิกเมื่อมีการบอกยกเลิกสัญญาแล้วนะคะ คงจะไม่สามารถออกอากาศได้ จนกว่าจะได้รับคำตอบจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ซึ่งนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ที่ยืนหยัดในการทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับสังคมไทยมาเป็นเวลากว่าสิบปีนะคะเราคงต้องปิดตัวลงเพราะมติคณะรัฐมนตรีในวันนี้นั้นมีความติดขัดในแง่ของกฎหมายที่จะไม่สามารถดำเนินกิจการสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้ชั่วระยะหนึ่งนะคะ
วันนี้พี่ก็แถลงเฉพาะนะคะในส่วนที่ครม.
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ได้มีมติไปแล้วนะคะ
หลังคณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ส่วนขั้นตอนในการดำเนินการต่อไปเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ติดตามต่อ
ยกเลิกสัญญาสัมปทานกับบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ ประชุมคณะ นะคะ
ของผังรายการแล้วก็เป็นมีผู้ผลิตรายการที่เขาร่วมทำงานกับไอทีวีซึ่งวันนี้เขาก็ได้มา
หลังบริษัทไอทีวีไม่ชำระค่าปรับและค่าสัมปทานค้างจ่ายในวงเงินเกินกว่า หนึ่งแสนล้านบาทตามที่สปน.
ความเป็นธรรมเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งมีหนึ่งร้อยสามสิบบริษัทกว่าเจ็ดพันคนตรงนี้ต้องเป็นความ
ระบุ มติครม.ในวันนั้นส่งผลให้สถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ที่ออกอากาศมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต้องยุติการออกอากาศทันทีตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และถือเป็นอวสานสถานีข่าวที่ทำหน้าที่มานานกว่า สิบ ปี เพราะแม้ว่าในเวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะยังมีการออกอากาศปกติแต่ก็เปลี่ยนจากการออกอากาศในนามสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ไปเป็นสถานีโทรทัศน์ ทีไอทีวี แทน จุดเริ่มต้นซึ่งเป็นที่มาของจุดจบสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี เกิดจากการที่สปน.ไม่ยอมรับคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการที่ให้สถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ปรับผังรายการและลดค่าสัมปทานรายปี จึงมีการนำเรื่องนี้ขึ้นฟ้องศาลปกครองขอให้ยกเลิกมติอนุญาโตตุลาการและให้ ไอทีวี กลับไปออกอากาศตามสัดส่วนที่ระบุในสัญญาพร้อมจ่ายค่าสัมปทานในอัตราเดิม สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ ไอทีวี แพ้คดีและให้ดำเนินการตามคำขอท้ายฟ้องของสปน.คือต้องออกอากาศตามสัดส่วนเดิมและจ่ายค่าสัมปทานในอัตราเดิม หลังศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ชนะคดีสปน.ได้ยื่นหนังสือขอให้บริษัท ไอทีวีดำเนินการตามคำสั่งศาลและเรียกค่าปรับจากการผิดสัญญาที่มีการปรับผังรายการและค่าสัมปทานค้างจ่ายพร้อมดอกเบี้ยรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนล้านบาทโดยคำนวณเงินค่าปรับด้วยวิธีคำนวณเป็นรายวันในอัตราร้อยละสิบของค่าตอบแทนที่ ไอทีวี ต้องชำระโดยคิดเป็นวันละหนึ่งร้อยล้านบาท บริษัท ไอทีวี พยายามโต้แย้งโดยยืนยันว่า ไอทีวี ไม่ได้ปรับผังรายการโดยพลการแต่เป็นการปรับผังตามคำสั่งของอนุญาโตตุลาการจึงไม่ควรต้องชำระค่าปรับพร้อมระบุว่าหากจะมีค่าปรับอัตราค่าปรับก็ไม่ควรสูงถึงวันละหนึ่งร้อยล้านบาท ไอทีวีแย้งว่าวิธีการคำนวณค่าปรับในอัตราร้อยละสิบและคิดเป็นรายวันควรคำนวณจากร้อยละสิบห้าของมูลค่าสัมปทานก่อนจากนั้นจึงหารเป็นวันแล้วค่อยคิดเป็นค่าปรับรายวัน ข้อโต้แย้งของ ไอทีวี ไม่ได้รับการยอมรับจากสปน.โดยสปน.ยังคงยืนยันว่า ไอทีวี ต้องชำระค่าปรับเป็นเงินกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยและสัมปทานค้างจ่ายรวมเป็นเงินกว่าแสนล้านบาท และยืนยันว่าหาก ไอทีวี ไม่ชำระค่าปรับพร้อมดอกเบี้ยภายในกำหนดสปน.จะยกเลิกสัญญาสัมปทานและยึดคืนทรัพย์สินซึ่งเป็นของสปน.ตามสัญญาสัมปทาน ไอทีวีแย้งว่าเมื่อวิธีการคำนวณค่าปรับของสปน.และ ไอทีวี ไม่ตรงกันจึงเป็นข้อขัดแย้งซึ่งในสัญญาระบุให้นำเรื่องนี้เข้าชี้ขาดในคณะอนุญาโตตุลาการเนื่องจากเป็นข้อพิพาทระหว่างคู่สัญญาแต่สปน.ไม่เห็นด้วยพร้อมยืนยันว่าให้ ไอทีวี ชำระค่าปรับในวงเงินแสนล้านบาทภายในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ ไอทีวี ไม่ยอมชำระสปน.จึงยื่นเรื่องขอยกเลิกสัญญาเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ เจ็ด มีนาคม ก่อนที่ครม.จะมีมติให้ยกเลิกสัญญากับ ไอทีวี โดยให้มีผลตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แม้วันที่ เจ็ด มีนาคมจะมีคำสั่งศาลปกครองคุ้มครองชั่วคราวให้สถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ออกอากาศอย่างต่อเนื่องโดยไม่ยุติการออกอากาศเพื่อคุ้มครองผู้ชมที่มีสิทธิจะได้รับทราบข่าวสารแต่การออกอากาศในเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการออกอากาศในนามสถานีโทรทัศน์ ทีไอทีวี ภายใต้การกำกับดูแลของกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งนั่นคือวันสิ้นสุดการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ทีวีเสรีช่องแรกของประเทศไทยและถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยและในเอเชียที่มีการปิดสถานีโทรทัศน์นอกจากประเทศเวเนซุเอลาที่มีการปิดสถานีโทรทัศน์เช่นกัน อย่างไรก็ตามผ่านไปสิบเดือนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีฟ้องบริษัท ไอทีวี ให้ชำระค่าปรับและเงินสัมปทานค้างจ่าย หนึ่งแสนล้านบาทโดยให้นำเรื่องกลับไปเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการก่อนเพราะเห็นว่าสปน.บอกเลิกสัญญากับบริษัท ไอทีวี โดยข้ามขั้นตอน แต่แม้การพิจารณาระหว่าง ไอทีวี และสปน.จะเข้าสู่การพิจารณาของอนุญาโตตุลาการแต่ทีวีเสรีช่องเดียวของประเทศไทยกลับไม่มีโอกาส ที่จะเกิดใหม่